สวัสดีครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจครับ ทุนประกันรถยนต์กับเบี้ยประกันแตกต่างกันอย่างไรครับ มาฟังกันครับ มาดูกันก่อนครับว่าทุนประกันรถยนต์คืออะไร ทุนประกันรถยนต์คือค่าสินไหมทดแทนที่บริษัทประกันรถยนต์จะต้องจ่ายให้กับผู้เอาประกันครับ ในกรณีที่เกิดความเสียหายต่อรถยนต์ของผู้เอาประกัน ซึ่งอยู่ในเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันรถยนต์ที่ผู้เอาประกันรถยนต์เลือกทำครับ โดยประกันรถยนต์จะซ่อมให้เฉพาะความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายบางส่วนที่สามารถซ่อมได้ หรือความเสียหายสิ้นเชิงจนต้องขายซากรถก็ตามครับ เบี้ยประกันรถยนต์คืออะไร เบี้ยประกันรถยนต์หมายถึงจำนวนเงินที่ต้องเสียให้กับบริษัทประกัน ในการซื้อความคุ้มครอง โดยการจ่ายเบี้ยประกันรถยนต์ตามระยะเวลาที่ถูกระบุไว้ในกรมธรรม์ซึ่งเบี้ยประกันรถยนต์จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปครับ ขึ้นอยู่กับแผนประกันรถยนต์ที่ผู้เอาประกันเลือกทำที่สำคัญการเลือกประกันรถยนต์ที่ดีควรที่จะเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของผู้เอาประกันครับ ถ้าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์นะครับฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมอภิชาติประกันโดนใจ สวัสดีครับ